ทุกข์เพราะคู่ครอง ความทุกข์ของผู้ครองเรือนเป็นเรื่องธรรมดา เราทุกคนจะต้องเจอครับ นอกเสียจากว่าผู้ครองเรือนทั้งสองฝ่าย เป็นผู้ที่มีกัลยาณศีลและกัลยาณธรรม คือศีลห้าและธรรมห้าแล้ว ครอบครัวนั้นก็ย่อมไม่มีความทุกข์ตามโลกีวิสัย ในกรณีนี้ผมจะไม่พูดถึงนะครับ แต่ที่จะพูดต่อไปนี้หมายถึงสามีภรรยาที่อยู่ด้วยกันแล้ว เกิดมีความทุกข์ขึ้นมา จึงต้องหาทางแก้ไข และการแก้ไขในที่นี้ก็จะแก้ที่กรรมในปัจจุบัน ไม่พูดถึงกรรมในอดีต เพราะว่ามันแก้ไม่ได้ ตามธรรมดาของคนทั่วไป ย่อมจะต้องมีดีบ้าง ชั่วบ้าง ปะปนกันไป มากบ้างน้อยบ้าง การกระทบหรือขัดใจกันจึงเป็นของธรรมดาของลิ้นกับฟัน จึงมีคำพูดของคนโบราณที่ว่า อยู่คนเดียวให้ระวังความคิด อยู่กับมิตรให้ระวังวาจา สามีภรรยาที่อยู่ด้วยกันนั้น อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข หรือว่ามีความทุกข์ ก็ขึ้นอยู่กับเหตุสองประการด้วยกันนะครับ อย่างแรกก็คือเสน่ห์ อย่างที่สองก็คือเสนียด เสน่ห์คือสิ่งที่ทำให้สามีภรรยารักกัน เช่นการพูดจาไพเราะอ่อนหวาน พูดจริง พูดในสิ่งที่ควรพูด การแต่งตัวสะอาดเรียบร้อยอยู่เสมอ ขยันในการบ้านการเรือน เคารพเกรงใจซึ่งกันและกัน ไม่นอกใจ ละจากสิ่งเสพติดและอบายมุขต่างๆ ทั้งหญิงและชายควรศึกษาจิตใจของกันและกัน และพยายามถนอมน้ำใจกัน เป็นคนมีเหตุผล อย่าตามใจตนเอง ความจริงแล้วทำแค่นี้ก็ย่อมจะอยู่ด้วยกันยืดยาว และมีความสุขร่วมกัน แต่ถ้าหากว่าอยู่ร่วมกันมานาน มีเรื่องขัดใจกัน ไม่ยอมพูดคุยกัน จะพูดจะทำอะไร ก็มักจะเอาลูกเป็นสื่อให้ นอนหันหลังให้กัน หรือว่าแยกกันนอน แบบนี้มันจะมีความสุขหรือเปล่าครับ เหตุอย่างที่สองก็คือเสนียด ก็คือความอัปมงคล พบกันก็มีแต่คำบ่นหรือคำด่า ฝ่ายที่ถูกบ่นหรือด่าก็ไม่อยากอยู่ใกล้ ไม่อยากเข้าบ้าน ก็ต้องไปหาบ้านอยู่ใหม่ ถ้ามีลูกด้วยกันก็จะยิ่งมีปัญหามาก ขอให้มั่นใจเถอะครับว่า เมื่อมีปัญหาหรือความทุกข์เกิดขึ้นในครอบครัวแล้ว แสดงว่าจะต้องมีการประพฤติผิดกฎของศีลและธรรมเกิดขึ้นแล้วอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายชายหรือฝ่ายหญิง หรือไม่อย่างนั้นก็ผิดทั้งสองฝ่าย วิธีการปฏิบัติเมื่อเกิดปัญหาขึ้นมา ในเบื้องต้น เราควรจะสำรวจตนเองก่อน ว่าเหตุที่เกิดขึ้นมานี้เกิดจากอะไร ใครเป็นคนก่อ ถ้าเกิดจากเราก็จงยอมรับและรีบตัดสินใจแก้ไขในทันที แต่ถ้าปัญหาที่เกิดขึ้นมานั้น เกี่ยวโยงถึงอีกฝ่ายหนึ่ง ก็ให้ปรึกษาหารือกัน ให้อยู่บนฐานแห่งความจริง แล้วร่วมกันแก้ ถ้าแก้ไม่ได้ ก็อาจปรึกษาท่านผู้รู้ต่อไป อุปสรรคสำคัญที่ทำให้ครอบครัวต้องแตกแยกกัน หรืออยู่ด้วยกันอย่างไร้ความสุข ก็คือทิฏฐิมานะ ดื้อรั้น เห็นแก่ตัว จนขาดความเมตตา หรือความรักความปรารถนาดีต่อกัน และอีกสิ่งหนึ่งก็คือการขาดความรับผิดชอบ จะรับแต่ชอบอย่างเดียว มักจะโทษว่าคนอื่นผิดเสมอ เมื่อตัวเองทำผิดก็ไม่ยอมรับ และปกปิดเอาไว้ แต่ถ้าอีกฝ่ายทำผิดแม้เพียงเล็กน้อย ก็มักจะถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ และจะนำมาพูดเหน็บแนมไม่รู้จักจบจากสิ้น คนเรานั้นที่จะทำอะไรไม่ผิดเลยนั้น ย่อมเป็นไปไม่ได้ บางคนกลัวที่จะทำผิด ถึงขนาดที่ว่าไม่ทำอะไรเลย แต่ก็ปรากฏว่าการไม่ทำอะไรเลยนั้น ก็เป็นความผิดอีกครับ คือผิดที่ไม่ทำ นิสัยของคนดีนั้น เมื่อทำผิดแล้วก็ต้องยอมรับ และยอมแก้ไขไม่ให้เกิดผิดซ้ำอีก คนที่ทำผิดแล้วไม่ยอมรับผิดอยู่ที่ไหน อยู่กับใครก็เดือดร้อนที่นั่น คือเมื่อเกิดความผิดขึ้นมา ก็จะป้ายไปให้ผู้อื่น แต่เมื่อเกิดความดี ก็จะรีบรับเอาเสียเอง ไม่ว่าจะชอบธรรมหรือไม่ก็ตาม คนประเภทนี้มีอยู่ในครอบครัวใด ครอบครัวนั้นก็หาความสุขได้ยาก ดังนั้นสามีภรรยาคู่ใดต้องการความสุขในการครองเรือนร่วมกัน ควรที่จะมีการปลูกฝังคุณธรรมในการครองเรือน ให้มีด้วยกันทั้งสองฝ่าย ชีวิตคู่ก็จะเดินไปตามทางที่โรยด้วยกลีบกุหลาบอย่างแท้จริง ทางแก้เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาขึ้นมาในครอบครัวนะครับ ควรใช้หลักธรรมสามชุด ก็คือ หนึ่ง มีศีลและเบญจธรรมห้า สอง ละเว้นอบายมุข และ สาม ใช้หลักคฤหัสถธรรมอีกสี่ข้อ ถ้าจะอธิบายให้ชัดเจนก็คือ อย่างแรกเรื่องของศีลห้าและเบญจธรรมห้า ควรปฏิบัติทำให้ได้ ข้อที่หนึ่ง ไม่ฆ่าสัตว์ และให้มีเมตตา ข้อที่สอง ไม่ลักทรัพย์ และมีสัมมาชีพ ข้อที่สาม เว้นจากความประพฤติผิดในกาม และยินดีพอใจในคู่ครองของตนเท่านั้น ข้อที่สี่ ไม่พูดเท็จ และมีสัจจะ ไม่ดื่มสุรา และมีสติไม่ประมาท นอกจากนั้นแล้ว หลักธรรมข้อที่สองก็คืออบายมุข ต้องเว้นให้ขาด อบายมุขในที่นี้มีหกอย่างด้วยกันครับ ก็คือ หนึ่ง เรื่องการดื่มน้ำเมา สอง การเป็นคนเจ้าชู้ สาม การเล่นการพนัน สี่ การเที่ยวเตร่ ห้า การคบคนชั่ว และ หก ความเกียจคร้าน หลักธรรมข้อที่สามที่ควรจะต้องมีประจำก็คือ หลักคารวะธรรมสี่ ก็จะมี หนึ่ง สัจจะ ซื่อสัตย์จริงใจต่อกัน สอง ธรรมะ ฝึกฝนปรับปรุงตนให้ดีขึ้น สาม ขันติ ความอดทนและอดกลั้นทุกสิ่ง ข้อที่สี่ จาคะแบ่งปัน ถ้าในครอบครัวทั้งสามีและภรรยา ปฏิบัติธรรมเพียงสามชุดนี้เท่านั้น รับรองได้ว่าชีวิตครอบครัวต้องมีความสุขอย่างแน่นอนครับ ลองสำรวจดูสิครับว่า ท่านปฏิบัติบกพร่อง ในศีลและธรรมะสามชุดนี้บ้างหรือเปล่า นอกจากนี้แล้ว จุดที่เป็นปัญหาทำให้เกิดทุกข์ก็ยังมีอีกนะครับ อย่างเช่น การจู้จี้ พูดมากขี้บ่น ข้อนี้ส่วนมากเป็นแก่แม่บ้าน ส่วนพ่อบ้านก็มีบ้างแต่น้อย ต้นเหตุเพราะคนในบ้านไม่ให้ความร่วมมืออะไรเลย ภาระต่างๆ จึงตกแก่แม่บ้านทั้งหมด ทั้งงานนอกงานใน วิธีการแก้ไขของปัญหาเรื่องนี้นะครับ ทั้งพ่อบ้านแม่บ้านและลูกบ้านควรร่วมมือกัน อะไรที่พอทำได้ก็ควรช่วยกัน และแม่บ้านที่ฉลาดก็ไม่ควรจะผูกขาดงานบ้านไว้คนเดียว โดยอ้างว่าใครๆทำให้ก็ไม่ถูกใจ แต่ในทางที่ถูกแล้วควรฝึกให้ลูกๆขยันและช่วยตัวเองให้มากขึ้น อีกเรื่องหนึ่งละครับก็คือเรื่องการเอาแต่ใจตัว คือชอบทำอะไรเผด็จการ ไม่ปรึกษาหารือกันก่อน ทั้งที่ความเป็นจริงแล้ว ควรจะเป็นคนที่มีเหตุมีผล อย่าทำอะไรตามธาตุอารมณ์ แม้ว่าการกระทำเช่นนั้น จะไม่ทำให้ครอบครัวแตกแยกก็จริง แต่ต้องนอนหันหลังให้กัน มันจะมีความสุขทั้งกายและใจได้อย่างไร วิธีการแก้ไขในเรื่องของการเอาแต่ใจตัวนั้น สิ่งที่ควรทำก็คือ ควรรู้จักควบคุมอารมณ์ ก่อนทำหรือพูดควรมีสติ และปัญญากำกับด้วย เราไม่ชอบสิ่งใด ก็ไม่ควรทำหรือพูดสิ่งนั้น ควรลดทิฏฐิมานะและอุปทานให้มาก เอาเหตุผลกับความถูกต้องเป็นแนวทาง ที่สำคัญควรมีความสันโดษ คือพอใจในสิ่งที่มี และยินดีในสิ่งที่ได้ ครอบครัวแสนสุขก็คือทั้งพ่อแม่ลูกควรอยู่ในศีลธรรมทางศาสนา มีความกตัญญูต่อบรรพบุรุษและผู้มีพระคุณ การหย่าร้างเมื่อมีความจำเป็นต้องแยกกัน ควรระลึกถึงลูกๆให้มาก เพราะมีโอกาสที่ลูกๆจะขาดความรักความอบอุ่น หรือให้ลองพิจารณาดูตามนี้นะครับ ถ้าอยู่ด้วยกันแล้วเป็นทุกข์ก็อย่าอยู่ แต่ถ้าต้องหย่ากันแล้วเป็นทุกข์ก็อย่าเพิ่งหย่า เพราะว่าปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจะหย่าหรือว่าเราจะยังอยู่ด้วยกัน แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าเราอยู่ด้วยกันแล้ว เราทุกข์หรือว่าเราไม่ทุกข์